เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับกลับมาพบกับคลิปเทหน้าตักอีกแล้ววันนี้อยู่กับผมเบลขอบสนามนะโอ้โหต้องบอกว่าดีใจมากวันนี้เราเปลี่ยนรายการกันบ้างนะครับเรามาดูรายการแข่งขัน NLHX Hand Turbo Buy In คนละ
They are all
27,500 ยูโรครับผมต้องบอกว่านี่เป็นการเล่นแบบเทอร์โบครับซึ่งแปลว่า blind มันจะเพิ่มด้วยเวลาที่รวดเร็วกว่าปกติอ่ะอย่าเสียเวลาเลยมันเร็วไปชมกันเลยดีกว่าเกมเปิดมาครับพี่จุนวอมีแจ็ค7หมอบครับโอ้หมอบหมดเลยหมอบไปถึงพี่คูณครับมี A5 สูตรอยู่ในมือต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่โคตรดีเลยมีทั้ง ace และก็ลุ้น flush นะลุ้น flush ไม่พอแม่งลุ้น straight ได้อีกอ่ะเปิดไป 3,500 ชิปตอนนี้เหมือนว่าจะเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคครับเพราะมันมีหน้ากรีนวูดขึ้นมาเฉยๆเลยคือกรีนวูดมันไม่ได้นั่งโต๊ะนี้เว้ยแต่ไม่เป็นไรช่างมันชมเกมกันต่อแล้วกัน action ตอนนี้เดินทางมาถึงเลอริเกอร์ครับ three bet ไปสวนพี่คูณไป 11,500 ชิปด้วยไพ่ king แหม่มสูตรจากตำแหน่ง button ถือว่าสวยงามครับเพราะนี่เป็นไพ่ที่ดีมากแถมยังมีตำแหน่งที่ดีโยนความกดดันไปให้ทั้งพี่คูณแบบเต็มๆเลย small blind และ big blind ก็เลือกที่จะหมอบครับไม่ไหวนะปล่อยให้ 3 คนมึงไปตีกันเองเอาข้างหน้าแล้วกันพี่คูณครับนั่งไต่ตรองมองดูโดน three bet มาแบบนี้จะเอาอย่างไรดีวะพี่คูณนั่งคิดสักพักครับนั่งคิดคำหนึ่งมึงจะเอาอย่างไรก่อนตัดสินใจ four bet กลับไปด้วยไพ่ A5 สูตรโอ้โหต้องบอกว่าร้ายกาจสัสๆคือไพ่ A5 สูตรเนี่ยนะครับผมมันลดโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะมีแข็งๆอย่าง ace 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 king หรือ ace แหม่มในมือแถมในกรณีถ้าโดน call มาเนี่ยสามารถที่จะไปเล่นต่อบน flop ได้อย่างโคตรดีเลยแหละครับโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งคู่มีกันคนละประมาณ 150 big blind ต้องดูว่าเลอริเกอร์จะเอาอย่างไรต่อไปครับทั้งสองคนต่างรู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยแม่งเป็นนักโป๊กเกอร์ระดับเทพไม่มีทางแบบมาเล่นแบบแย่ๆเหยาะๆออมมือแน่นอนลีนุสเลือกที่จะ call ไปเล่น flop ด้วย king suit ครับเพราะมี position ดีกว่าน่าจะคิดว่าพี่คูณเนี่ยสามารถ four bet ได้ด้วยไพ่ที่หลากหลายไม่ใช่แค่ ace ace king king หรอกอ่ะมาดู flop เปิดออกมาเป็นแหม่ม3-3มีดอกจิก2ใบครับกลายเป็นว่าเลเกอร์ติด top pair แหม่มไปแล้วเรียบร้อยส่วนพี่คูณยังไม่ติดส้นตีนอะไรเลยแต่ถ้าว่าเขาเป็นคนที่ four bet มาครับ preflop ก็น่าจะต้องยิง c-bet ต่อพี่คูณครับหยิบชิป bet ออกไปที่ 25,500 ชิปครับเป็น1/3ของ pot โอ้โหตอนนี้ pot ค่อนข้างจะใหญ่ครับ 115,000 ชิปตอนนี้เลเกอร์ติด top pair ครับจะหมอบตรงนี้ก็ง่ายเกินไปหน่อยเลเกอร์ call ไปต่อวะกูขอเล่น turn ต่อชิวๆไปเลย turn เปิดออกมาเป็น king ครับเลเกอร์พัฒนาไปติด2คู่แต่ king ใบนี้ครับมันเป็นข้าวหลามตัดจึงทำให้พี่คูณนะมีเอาเป็น flush draw ที่เพิ่มเข้ามาพี่คูณเนี่ยมีโอกาสชนะ pot นี้อยู่นะครับผมเมื่อมันยังมีโอกาสกูจัดการ bet ไปเลยครับเบาๆนี่เบาๆนะ 40,000 เหลือไว้ข้างหลังอีก 55,000ครับ มือที่คูณจะ มีตอนนี้เนี่
He might not call hands like ace queen, queen jack.
ยต้องบอ กว่ามันไม่มากนะถ้าดี
It's so hard for him to continue on pocket tens, pocket jacks.
ไปเลยก็เอทเอท แมมแมม king king นอกนั้น นะครับมันก็ยังมี
There's two overcards, got the best hand, potentially.
มือกลางๆแบบเอท king เอทแมมอย่างไรครับเรเกอร์ตัดสินใจ call ไปต่อครับ เหมือนอยากจะปล่อยให้พี่คูณ bluff มาตรง turn หรือเปล่า แต่ริเวอร์
And the river is an ace.
ครับโอ้โหเปิดออก มาเป็นเอทนี่
Wow, I thought the king of diamonds on the turn was the worst card possible for Jason Koon, but it turns out this ace on the river is
ไม่ได้สัมสอนนะ มันหมายถึงเป็นไพ่เอทต้องบอกว่ายากแล้วครับพี่คูณน่าจะไม่ค่อยมั่นใจ ว่า A5 สู่ตัวเองจะชนะตบเขาได้ครับ
Terrible.
ส่วนเลลิเกอร์เองก็ สามารถแพ้ได้หมดนะ
But good for Kuhn.
เอท king เอทแมมแมมแมม
You guys are watching
king king โอ้โห ต้องบอกว่าตึงสัตว์ครับช็อตนี้
twitch.tv/TritonPoker.
จะขาดอยู่แล้ว
Triton Poker Series from Montenegro.
พี่คูณนั่งเข้มสักพักครับ
The
One of the best cards though.
ตัดสิน ใจครับเช็คไปก่อนนะเลลิ
Didn't get like
เกอร์ก็เช็คกลับอย่างรวดเร็วครับ
checks it.
พี่ คูณเปิด
Let's see the bad news.
มา A5 สูตร โอ้โห ชนะ pot นี้ไปแบบ บีบหัวใจสัสๆครับดูครับ hand four bet pot แบบ
Huge pot. 100,000 chips
นี้ระทึกใจดีไหมล่ะครับ
added to Jason Kim's stack.
ถ้า ระทึกใจอยากชมแบบนี้เพิ่มเติมอย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งกด
Minus is getting chipped down.
subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเทหน้าตักคลิปไว้ด้วยนะครับ และกลับมาพบกับเทหน้าตักคลิปหน้าได้ใหม่วันอาทิตย์หน้า วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ